สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์นะคะ โดยไปที่ด้านซ้ายมือค่ะ กดไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ ให้ดูที่หมวดสินทรัพย์ค่ะ เลื่อนลงมาตรงเมนูคำนวณค่าเสื่อมนะคะ เมื่อกดเข้าไปค่ะกำหนดขอบเขตรายงานค่ะ ในที่นี้จะกดเป็นเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หนึ่งนะคะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วให้กดร้องขอค่ะ สักครู่นะคะ สั่งคำสั่งประมวลผลคำนวณค่าเสื่อมค่ะ กดกากบาทนะคะ กดออกไปที่หน้าระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ ให้ไปดูที่รายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคานะคะ กำหนดขอบเขตรายงานเช่นเดิมค่ะ เป็นเดือนหนึ่งถึงเดือนหนึ่งนะคะ ประเภท Export File นะคะ จะเป็นสองประเภทได้แก่ พี ดี เอฟ แล้วก็ Excel นะคะ ให้เลือกเป็น พี ดี เอฟ ค่ะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ร้องขอที่มุมขวามือค่ะ รอสักครู่ค่ะ ระบบแจ้งเตือนแล้วนะคะ ให้กด yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จรอสักครู่ค่ะ ได้รับรายงานให้กดตกลงนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ดังนั้นขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ